นิทานชุดเจ้าหญิงน้ำแข็ง
ณเมืองน้ำแข็งเป็นเมืองที่หนาวเย็นมาก เพราะทั้งเมืองปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง ของทุกอย่างในเมืองล้วนเป็นน้ำแข็งทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นผนัง พื้น โต๊ะ เตียง หรือแม้แต่กระทั่งคนที่อาศัยอยู่ในเมืองเมืองนี้ ก็ล้วนมีร่างกายที่เป็นน้ำแข็งด้วยเช่นกัน
เฮ้ยเมืองน้ำแข็งของพวกเราเนี่ยเย็นสบายดีจังเลยเนอะนี่ขนาดเราเป็นทหารต้องทำงานหนักๆยังไม่เคยรู้สึกร้อนเลยดีจริงๆเลยเนอะ
นั่นนะสิหาได้ที่ไหนเนี่ยเมืองที่แสนเย็นสบายขนาดเนี่ยฉันนะจะขอมุ่งมั่นเป็นทหารปกป้องเมืองน้ำแข็งนี้ตลอดไปเลยล่ะ
ฉันก็เหมือนกัน
แต่ฉันไม่เห็นด้วย
เจ้าหญิงน้ำแข็ง
เจ้าหญิงน้ำแข็ง
ฉันไม่เห็นว่าเมืองน้ำแข็งของเราเนี่ยจะดีตรงไหนเลย ดูสิ มองไปทางไหนนะก็มีแต่สีขาว นั่นก็ขาว นี่ก็ขาว น่าเบื่อจะตายไป
แต่ถึงยังไงเมืองน้ำแข็งนี่ก็เป็นบ้านของเรานะเจ้าหญิง
ใช่แล้วอีกอย่างพวกเราก็ไปไหนไม่ได้ด้วยเพราะถ้าขืนออกไปจากเมืองไปเจอความร้อนเข้ามีหวังร่างกายที่แข็งเป็นน้ำแข็งของพวกเราคงละลายแน่ๆเลยล่ะท่าน
นั่นก็เพราะว่าพวกเจ้าขี้ขลาดน่ะสิ ไปดีกว่า เราไปเล่นที่สวนน้ำแข็งคนเดียวดีกว่า มาพูดคุยกับทหารขี้ขลาดอย่างพวกเจ้าอ่ะ
ฉันละเป็นห่วงเจ้าหญิงน้ำแข็งจริงๆเลยซุกซนซะเหลือเกินฉันละกลัวว่าจะเกิดอันตรายขึ้นจนได้
น่าเบื่อจังเลยอ่ะ อุตส่าห์หนีออกจากห้องนอนสีขาว ยังต้องมาเจอสวนดอกไม้น้ำแข็งสีขาวโพลนนี่อีก เฮ้ย ทำไมเมืองเราไม่มีสีสันอย่างอื่นบ้างนะ น่าเบื่อจริงๆเลย
นี่เธอ เธอ
เสียงใครน่ะ ใครเรียกฉันน่ะ
ฉันเอง ฉันอยู่ทางนี้
ไหนล่ะ ทางไหนอะไม่เห็นมีใครเลย
ฉันอยู่บนใบไม้น้ำแข็งข้างๆเธอนี่ไง หันมาทางนี้หน่อยสิ
โอ้โห เธอเป็นใครน่ะ ทำไมตัวของเธอถึงได้มีสีสันสวยงามขนาดนี้อะฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ
ฉันชื่อว่าผีเสื้อ ที่นี่ที่ไหนทำไมมันถึง หนาวมากอย่างนี้ล่ะ นี่ฉันจนจะ แข็งตายอยู่แล้วล่ะ
ที่เนี่ยคือเมืองน้ำแข็ง บ้านที่แสนน่าเบื่อของฉันเองแหละ และฉันก็คือเจ้าหญิงน้ำแข็ง เธอหลงทางมาเหรอผีเสื้อ
ใช่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันบินมาที่นี่ได้ยังไง
แล้วเธอมาจากไหนล่ะ
ฉันอาศัยอยู่ที่สวนดอกไม้ใกล้ๆกับแม่น้ำบ้านของฉันน่ะสวยสวยมากเลยนะมองไปที่ไหนก็มีสีสันมากมายไปหมดเลยทั้งสีแดงสีเหลืองสีเขียวไม่เหมือนเมืองน้ำแข็งของเธอหรอกมีแต่สีขาวไม่สวยเลยนะเจ้าหญิง
โอ้จริงเหรอ ฉันชักอยากจะเห็นบ้านที่สวนดอกไม้ของเธอแล้วสิ ผีเสื้อพาฉันไปหน่อยนะ
ได้สิแต่ว่าฉันเองก็ยังไม่รู้เลยว่าจะออกไปจากเมืองน้ำแข็งของเธอยังไง ดีไม่ดีปีกของฉันอาจจะแข็งบินไม่ได้ตายอยู่ที่นี่ก็ได้
ไม่ต้องกลัวหรอก ฉันจะพาเธอไปที่ประตูทางออกเอง แต่เธอต้องสัญญานะ ว่าจะพาฉันไปเที่ยวที่บ้านของเธอน่ะ
ได้สิจ้าเจ้าหญิงฉันสัญญา
งั้นเราก็ไปกันเลย
อ้าวเธอไม่ไปขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ของเธอก่อนเหรอ
ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวก็กลับมาแล้ว ไปเถอะ รีบไปกันเถอะ ฉันน่ะอยากเห็นสวนดอกไม้สีสวยๆใจจะขาดอยู่แล้ว เธอบินตามฉันมานะ นี่ไงล่ะ ประตูทางออก
ใช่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 ฉันจำได้แล้วล่ะฉันบินเข้ามาทางนี้เหมือนกัน เนี่ยบินตรงไปอีกหน่อยก็ถึงสวนดอกไม้ที่ฉันอาศัยอยู่แล้วล่ะ
เหรอ งั้นเรารีบออกไปกันเถอะ
เจ้าหญิงน้ำแข็งวิ่งตามผีเสื้อแสนสวยไปด้วยความสนุกสนาน จนลืมนึกถึงอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัว
โอ๊ย ใกล้ถึงบ้านของเธอหรือยังอะผีเสื้อ ฉันทั้งร้อนทั้งเหนื่อยจังเลยอะ
ข้างหน้านั่นไงใกล้ถึงแล้วล่ะเจ้าหญิงเร็วรีบตามฉันมาเร็ว
รอฉันด้วยสิผีเสื้อ
นี่ไงสวนดอกไม้บ้านของฉัน
โอ้โห สวยจังเลย ดูสิ มีดอกไม้ตั้งหลายสีแน่ เดี๋ยวฉันจะขอเก็บดอกไม้ไปฝากท่านพ่อกับท่านแม่ของฉันหน่อยนะ
ได้สิเอาเลยเอาไปเยอะๆเลยก็ได้จ้ะ
บ้านของเธอเนี่ยสวยจังเลยนะผีเสื้อ ดูสิ มีแม่น้ำสีฟ้าด้วย ผิดกับเมืองน้ำแข็งสีขาวโพลนของฉันน่ะ ยิ่งดูก็ยิ่งน่าเบื่อ แต่แม้บ้านของเธอเนี่ยร้อนจังเลยนะ เฮ้ย แต่ไม่เป็นไรหรอก ฉันทนได้อะ เดี๋ยวฉันขอไปเก็บดอกไม้สีแดงทางด้านโน้นดีกว่า
อืม ถ้าอย่างนั้นฉันรอเธออยู่ตรงนี้นะ แล้วรีบกลับมานะจ๊ะเจ้าหญิง
ตกลง ถ้าเอาดอกไม้เนี่ยไปฝากท่านแม่ ท่านแม่ต้องชอบแน่ๆเลย ดอกนี้ก็สวย โอ้ยแต่ทำไมมันร้อนจังเนี่ย ทำไมยิ่งร้อนขึ้นทุกทีทุกที โอ้ยแย่แล้ว แขนของฉันน่ะ โอ้ยทำไมมันละลายเหลือแค่นี้แล้วล่ะ คุณผีเสื้อ ผีเสื้อช่วยฉันด้วย ช่วยฉันที
อุ้ยเป็นอะไรไปเหรอเจ้าหญิงน้ำแข็ง
นี่ผีเสื้อ เธอดูแขนของฉันสิ ละลายจนเหลือเล็กนิดเดียวแล้วทำยังไงดีล่ะ โอ้ยขาของฉันด้วย ขาของฉัน โอ้ยขา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันจะช่วยเธอยังไงดีล่ะโอ้ยฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้ยทำยังไงดีโอ้ยทำยังไงดีเนี่ย
นี่เธอช่วยพาฉันกลับไปที่เมืองน้ำแข็งของฉันทีสิ ฉันน่ะไม่สามารถออกมาจากเมืองของฉันได้นาน เพราะตัวของฉันนั้นเป็นน้ำแข็ง ถ้าออกมาเจอแดดร้อนๆอย่างเงี้ย ตัวฉันก็จะละลายอย่างที่เธอเห็นนี่แหละ
อ้าวแล้วทำไมเธอไม่บอกฉันตั้งแต่แรกล่ะ
ก็ ฉันอยากออกมาเที่ยวข้างนอกนี่ ฉันก็เลยไม่คิดถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้น ช่วยฉันด้วยนะผีเสื้อ พาร่างของฉันกลับไปที่เมืองน้ำแข็งที เร็วเข้า ก่อนที่ฉันจะละลายหมดทั้งตัว ฉันยังไม่อยากตาย ฉันยังไม่อยากตายจริงๆ
โอ้ยแต่ว่าฉันคนเดียวอุ้มเธอไปไม่ไหวหรอก เอาล่ะเอาล่ะเธอคอยอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวฉันจะไปตามเพื่อนๆแมลงของฉันมาช่วย
เร็วๆนะผีเสื้อ ฉันน่ะจนจะทนไม่ไหวอยู่แล้ว โอ๊ย ทำไมมันถึงร้อนอย่างนี้นะ พ่อท่านแม่ช่วยลูกด้วย ลูกใกล้จะละลายอยู่แล้ว ลูกไม่น่าหนีออกมาเล่นข้างนอกอย่างนี้เลย ลูกน่าจะเชื่อที่ท่านพ่อท่านแม่สอนนะ ต่อไปนี้ลูกจะไม่ดื้ออีกแล้วล่ะ
โอ้ยไม่ต้องร้องไห้แล้วล่ะเจ้าหญิงฉันพาเพื่อนๆแมลงมาเต็มเลยเห็นไหมเดี๋ยวฉันกับเพื่อนๆแมลงทั้งหมดจะช่วยกันอุ้มร่างของเจ้าหญิงไปส่งเองเอาล่ะพวกเราพร้อมแล้วใช่ไหม เฮ้พร้อมแล้ว
เหล่าแมลงมากมาย บินกรูกันเข้ามาอุ้มร่างที่ไร้เรี่ยวแรงของเจ้าหญิงน้ำแข็ง
แม่เห็นตัวเล็กๆอย่างเนี้ยหนักเหมือนกันนะเจ้าหญิงเนี่ย
อดทนอีกหน่อยนะเจ้าหญิงใกล้ถึงแล้วล่ะนั่นไงพวกเราประตูข้างหน้านั่นแหละนี่คือทางเข้าของเมืองน้ำแข็งเอาเร็วๆกระพือปีกเร็วๆอีกนิดพวกเรา
โอ้ย
แล่เฮ้ย
แล้วเว้ย
เฮ้ยแล่
เว้ย
เฮ้ยถึงสักทีเป็นยังไงบ้างเจ้าหญิงน้ำแข็งรู้สึกดีขึ้นบ้างไหม
ดีขึ้นมากเลยล่ะผีเสื้อ ขอบใจพวกเธอมากเลยนะ ต่อไปเนี้ย ฉันจะไม่หนีออกไปเที่ยวนอกบ้านหรือไปในที่ที่ฉันไม่เคยไปอีกแล้วล่ะ เข็ดจนตายแล้ว
และคราวหน้าถ้าอยากไปไหนมาไหนอ่ะเจ้าหญิงก็ควรจะบอกท่านพ่อท่านแม่ซะก่อนนะ
ฉันสัญญาจะผีเสื้อ
นี่ฮะ อย่ามัวชักช้าอยู่เลยผีเสื้อออกจากเมืองน้ำแข็งนี่กันเถอะนะ ไอ้พวกฉันจะแข็งตายกันอยู่แล้วนะ
จริงสิงั้นพวกเราไปก่อนนะเจ้าหญิงน้ำแข็ง
ขอบใจมากนะ ลาก่อนจ้ะผีเสื้อ
ลาก่อนเจ้าหญิง
ลาก่อนเจ้าหญิง
เมื่อเจ้าหญิงน้ำแข็งกลับมายังเมืองน้ำแข็งแล้ว ร่างกายของเจ้าหญิงก็กลับเป็นอย่างเดิม จากนั้นมาเจ้าหญิงน้ำแข็งก็ไม่คิดที่จะหนีไปเที่ยวที่ไหนอีกเลย